สวัสดีครับเพื่อนของรัก
สวัสดีค่ะพ่อเก้าด้วยค่ะนงลัก ภักดีฟาร์มค่ะบ้านหนองกรุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ถ่ายทำเช้าวันที่11กรกฎาคม 68นะครับบรรยากาศดีลมเย็นไว้ว้อย
ค่ะ เช้าวันศุกร์ค่ะ
สลัวสลัวเลยนี่ บรรยากาศข้างหลังเขาสวยงาม
ค่ะ
เพื่อยักตัวครับมื่อนี้
มีมาเปิดแบงหลายตัวอยู่ค่ะสาวน้อยตั้งแต่หลักพันจนฮอดหลักหมื่นค่ะ
หลายรายการครับเริ่มหลักพันนะครับถึง
ค่ะ
เริ่มต้นขึ้นหลักพันขึ้นไปเผือกยูนี่ที่เห็นนะครับ1 2 3 4 5ตัว
ค่ะ
นะครับ แม่ลูก แม่สาวบ่ยูนี่นะครับนี่ให้เบิ้ง ข้างหลังเอื้อยนะครับนี่
เอาบ่เห็นลูกเพิ่นเด่นนี่
นี่ นี่โค้มแรกเป็นแม่ลูก
ค่ะตัวนี้แม่สูง138ค่ะลูกสาวหงขาวค่ะลูกสาวเพิ่น
เดี๋ยวครับ
อายุ3 เดือนกว่าค่ะ
แม่ลูกตัวเมียลูกสาวหงขาวนี่นี่นี่ครับ
นั่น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 มาแล้วผู้ลูกเพิ่นนี่ ผู้ใดมาแล้วใส่ละลูกผู้ดีดี
นี่ครับลูกเพื่อนแดเบิ้งลูกกัน
ดีลูกเจ้าดิเฮ้ดิ
กระดูกแข้งขาคอขาใหญ่นะครับลูกสาวเพิ่น
ค่ะ
โค้งดีเลย
ลูกสาวเพิ่น เอาให้เพิ่นย่างซะก่อน
นี่ครับ
บ่เห็นลูกเพิ่น
แม่กะเป็นควายกระดูกใหญ่ครับเป็นควายกระดูกใหญ่
เบ มามาลามา เบ มาเนี่ยบ่เห็นแม่
นี่เลยจัดท่าด้านข้างเบิ้งคักๆดูครับ เบิ้งด้านข้างเนี่ย นี่มันบ่เห็นลูกเพิ่นมันเลยหน เบิ้งด้านข้างนี่นะครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ้งใกล้ๆยังน้อยนึง
นี่มันจะเห็นคือเก่าหั่นแหละเดี๋ยวลูกเพิ่น เดี๋ยวเด้อจ้าเดี๋ยวไปเอาลูกเพิ่นมาให้เบิ่งก่อน นี่ นี่ มามามา เออ
นี่ครับ ยืนหันแล้วครับเว้ยจัดท่าด้านข้างเลย
ค่ะ
ให้เบิ้งลำตัว คักๆชัดๆนี่นะเบิ้งครับนิ่งๆนี่ บ่มีกะนะครับที่ผมพยายามซูมเบิ้งก็คือให้เบิ้งหวานบ่มีกะนะครับนี่ ควายไม่มีกะนะครับ
มาพี่ลูก กล้วยเนาะ พี่ด่ะ
นี่ครับ
มาเห็นลูกเพิ่น
เบิ้งเล็บเบิ้งเท้านะครับ ยืนหันแล้วครับเพื่อนก้าวไว้ แบงค์อะไรครับเพื่อนคมนี่
เปิดแบงไว้55,000ค่ะแม่สูง 138ลูกสาวหงขาวอายุ3
55,000 บาท
เดือนกว่าค่ะ ตัวนี้ ค่ะ
บ่ชัดเจนก็ยังแอดไลน์ทักเฟซมา
ค่ะนี่เบิ้งบันท้ายขึ้นค่ะนี่นี่นี่
ว่าวันนี้ผมก็ว่ามันไทยชัดคักแล้วแต่เขาบ่มีแดดนะครับครึ้มมื้อนี้ฝนสลัวสลัวจังน้อย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีตำหนินะครับนี่เห็นไหม
บ่มีตำหนิค่ะขาวจูนพูนค่ะ
ลูกสาวหงขาว3 เดือน
ราคาต่อรองได้ค่ะ
เมียเพิ่นเอาไปกับเดือน2 เดือนก็ มีอาการขึ้นผสมกับผสมเอาเลยครับ
ค่ะมือนี่ก็มีอาการแล้วค่ะนี่
นี่ครับ
มือมีอาการแล้วเป็นสัตว์แล้วนี่
นะครับตัวต่อไปเลยครับตัวที่2
ค่ะตัวที่สองนี่เป็นแม่ท้องค่ะ สูง143ค่ะตัวนี้143 44พุ่นละค่ะตัวนี้ ท้องเพชรลำโขงค่ะตัวนี้ได้2 เดือนค่ะ
เพชรลำโขงนะครับ
ค่ะกำลังนัดหมอมาตรวจท้องอยู่
เดี๋ยวเขาจะตรวจท้องซ้ำเทียนึง
ค่ะ บ้านได้ตรวจค่ะ
นี่ครับเอาเบื้องด้านข้างนี้เลยยังฟังราคากัน
ค่ะ
นี่ครับโอ้ลำโตครับใหญ่ หนาอ้างหรือกระดูกใหญ่ล่ะครับยาว
เอามาพี่ดู
ขาหลังน้อยหนึ่งครับ
เห็นบ่คะ
นี่ครับให้เบิ้ง ซูมให้เบิ้งน้อยหนึ่งคอขา แข้งขา แบงค์ไหนครับเพื่อน
ตัวนี้เปิดไว้45,000ค่ะ
45,000 บาทนะครับ
ค่ะ
เดินวนเลยครับ
ท้องสองค่ะในท้องนี่
นี่
เอา ปวดขี้เขาได้จังใดก่อน
นี่ครับหนา แยกลูกมาเลยนมยังไข่ๆอยู่
แม่นค่ะ
แยกลูกไปครับรอตรวจท้องนะครับเดี๋ยวหมอมาตรวจท้องครับ เดินวนเลยครับ
มาพี่ลูกมาพี่ลูก
เบิ้งถ่วงทายางนะครับ ใน ยาว
แม่นค่ะสูงใหญ่ยาวค่ะ
โค้งสร้างดีครับ
เดี๋ยวจะตรวจ
เดินนะครับเดิน
ท้องให้ค่ะ
นี่
ผสมเพชรลำโขงมากค่ะ ต้องตรวจท้องก่อน
ใหญ่นะครับเป็นกล้วยใหญ่เลยดิ
ค่ะ
กระดูกแข้งขาโค้งสร้างใหญ่ดีครับ143
มาได้ตรวจท้อง
44
แม่นค่ะ113 ซีซีค่ะตัวนี้ เปิดไว้45,000ค่ะ แม่ก็เล่ากอดีนะคะนี่
นี่ครับเบิ้งนมยังตั้งเต่าอยู่
ค่ะ
งามครับ smooth ดี นะครับเพื่อตัวต่อไปเลย ครับเพื่อตัวที่3ครับ
ตัวที่3นี่เป็นแม่สาวเผือกค่ะอายุ17เดือนค่ะ17เดือนตัวนี้เป็นลูกสาวไข่มุกขาวค่ะตัวนี้ มีใบมีหลอดค่ะตัวนี้
สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง135ค่ะ เปิดไว้35,000ค่ะ
35,000ครับ
ค่ะ
ขาวจั๊วะ
ขาวจั่วยกหนาเบิดเพ้อเวอร์
ไม่มีกะเลยนะครับบ่มีกะเลย
บ่มี กะค่ะ
ขาวใสดีมากกับเหมาะครับเอาเพจแม่บอกแม่พันธุ์กับหาขาวๆใสไปครับ
ค่ะ
วงเขาเปิดดีกับบานใหญ่ดี
ค่ะ35,000 บาท
เอาเบิ้งขางนะครับเพื่อน
ค่ะ
ผู้ใด
ตัวนี้ลำตัวยาว
อยากเอาธนาเลี้ยงอนุรักษ์กะหาแบบบ่ท่องไปอยากได้บ่ท่องอยากได้นั่นก็เอาสาวๆไปอย่างที่ละครับ
ค่ะ
ไปเลี้ยงเอาเฮ็ดเอาบัดนี้ครับ นะ
นี่ขาวจั๊วะ
ทรงดีครับทรงดี ทรงดีลำคิงลำเนื้อลำคิงดีทรงดีเลยนะครับ
ค่ะ
ยืนเชิญดีกระดูกดี เดินวนเลยครับเพื่อน ขาวจั๊วไม่มีแดดนะครับมันนี่มีแดดก็สีงามอยู่
ขาวจั๊วะเลย
เงาหางไง เดินวนนะครับ เบื้องท่วงทายางนะครับ มือนี้เบื้องง่ายบ่ครับหญ้าเขาตัดแปลนไม้ลายเลยมันต้องยังซี่ครับยางนะครับเอ้ย
มาพี่ลูก
เบื้องทายางน้ำ เบื้องเล็บเบื้องเท้า
นี่ งามเพิ่นนี่ เอาเบิ่งกระบาลข้อสันข้อใหญ่บ่ว่าสันที่เพิ่นว่า เอาให้เพิ่นเบิ่งในพี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่
ใหญ่บ่ใหญ่กับกอดบ่หุ่มเหรอครับ
บุดะสันข้อก็ได้
นี่ฮะ เนื้อสันคอขึ้นคอปานคุ้ยผู
สันข้อมักใหญ่ ค่ะ
ช่วงเอิกมะพร้าวไล่หนานี่นะครับเนื้อสันคอ
อุ้ยเพิ่นยกหน้าดีงามหายเว้ยตัวนี้
นี่คุณ นะครับเพื่อตัวต่อไปเลย ครับเพื่อตัวที่เท่าไหร่ครับวะเนี่ย
ที่สี่มั้ง
ตัวที่4ครับ
ค่ะ
หลายตัวนะครับวันนี้แจ้งใดกะ
ค่ะ
สีซื้อตัวใดกะแคปรูปเอา
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเผือกกันค่ะเป็นเผือกลูกไข่มุกขาวเพิ่นผสมตัวจริงค่ะตัวนี้ ค่ะสูง130กว่าค่ะตัวนี้ก็ได้
เปิดเท่าไหร่ครับเพื่อ
ตัวนี้เปิดไว้ 33,000ค่ะ
33,000
ค่ะ ตัวนี้อายุหน่อยกว่าตัวเมื่อกี้นี้อยู่ค่ะตัวนี้
เอา เบื้องด้านข้างนะครับ
ค่ะอายุเพิ่น15 เดือน16 เดือนค่ะตัวนี้
ตัวนี้ว่าทับโตมากว่าท่านครับ นะเบื้องลำตัว
ค่ะ
สายพัฒนาควายเผือกสายอนุรักษ์นะครับซื้อแม่สาวไป
นี่ ค่ะแม่สาวค่ะตัวนี้
เฮ็ดเอานะครับจังว่าพันมือหมอมือใช้นะผสมเอาหมักตัวไหน
มักตัวใดก็ผสมเอาเสื่องเอาเลยค่ะ
จังบ่ได้ว่าเพิ่นผสมมาบ่ติดจังสั้นจังสี่เอาสาวๆไป
ค่ะ
เอาสาวๆไปมันจังบ่ยากครับ นี่ครับเบื้องท้ายเงาหางไงท้ายสวย หางเงาไม่มีกะนะครับ
ค่ะบ่มีกาค่ะบ่มีจุดด่างดำเพิ่นแล้ว
เอาเดินเลยครับเอ้ยเดินเบื้องพ่วงท้ายยางน้ำเนี่ย
ไร้กะสิวเพิ่นแล้ว
พุ่นน้ำยางก็เหยียบห้อยเก้ามับมับมับพุ่นละ
มาพี่แรง ย่างให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน
พุ่นนะครับ
พุ่นแล้ว พุ่น ตามตูดดีให้เด้
33,000 บาท
แม่นค่ะ 33,000
ครับเพื่อตัวต่อไปเลยครับเพื่อตัวที่5
ตัวที่ห้านี่ก็เป็นเผือกอีกราคาตัวนี้
เผือก
ค่ะสูง125ค่ะตัวนี้ ตัวนี้เป็นสายแก้วฟ้านะคะตัวนี้
เป็นลูกสาวสายแก้วฟ้า
ค่ะ สูง 125ค่ะตัวนี้
สูงเท่าไหร่ครับเพื่อน สูงเท่าไหร่ครับ
อายุเพิ่นปีกว่าค่ะ
125 ปีกว่า
ค่ะ
25,000
ค่ะเปิด <laughs> 25,000ละค่ะ
25,000เบิ้งสีเพิ่นสะก้อนครับ ตัวนี้ว่าขาวเผือกฝ่ายเลย
ค่ะ
ขาวเลยครับ ขาวโบ๊ะเลยนี่ถือแดดตั้งเทียบโบ๊ะนี่ควายนี่
ถือค่ะถือ
เบิ้ง
เป็นไทยบ้านเพิ่นเลี้ยงเลยค่ะตัวนี้
สีขาวครับเป็นขาวฝ่ายเผือกฝ่ายครับ
ค่ะขาวไฟ ขาวบริสุทธิ์พุ่นเดียว
เบิ้งไทยเบิ้งหางผูหางสวย นี่ครับ
25,000เด้อค่ะเด้อฟ้าวโลดนี่ ผู้ใดสนใจควายเผือก
งามครับสีดีเลยล่ะผู้ใดมักควายสาวหน่อยเอาไปเลี้ยงนะครับมักสีเผือกฝ่ายแต่เข้าใจว่าเผือกนี่ต้องสีขาวนะครับอันมูเผือกชมพูกับชมพูนะครับ
ค่ะ เผือกไฟตัวนี้นี่ ค่ะ
แต่เผือกต้องขาวนะครับถ้าได้แบบนี้ก็ดีนะครับ
พูดแล้ว
นี่เบิ้งลำโต ตัวดี
ตัวดีมากๆเดี๋ยวเบิ่งอันเอื้อกมะพร้าวเพิ่นก่อนบัดเทนี้
25,000 บาทพอซื้อมาครับควายสาวหน่อย
นี่มา
เอาไปเลี้ยงถาอายุถา
พูดอะ
แขวเพิ่นล่วงก้อนก็ได้ครับจังผสม
ใส่มาผีกันนะลูก <laughs> เพื่อน
ครับเลยตัวต่อไปเลย ครับเลยตัวที่6
ตัวที่6นี่ ลูกไส้ แก้วฟ้าด้วยค่ะตัวนี้
ผูล้อครับ
สูง143ค่ะตัวนี้ สูง143ค่ะอายุเพิ่นใกล้จะ2 ปีแล้วไหมค่ะตัวนี้
ปีกว่า
ค่ะปีกว่า
ขอฟังราคาด้วยครับเอ่ยแบงค์เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 43,000 ค่ะตัวนี้
43,000
ค่ะ 43,000 บาท
เป็นเผือกตัวสุดท้ายในคลิปเขาว่าเอ่ยมาเนี่ย
แม่นแม่นค่ะ
ไล่เบิ้งนะครับมีหลายตัวได้ผมจนนับว่านั่นประมาณ5-6 ตัวก็
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์เด้อค่ะเด้อพ่อพันธุ์เผือก
ซื้อไปคุ้มฝูงครับซื้อไปคุ้มฝูงรออายุเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็ผสมได้ครับ
คุณอาขาเพิ่นแม่ ขาใหญ่
ผู้ใดมีปัญหาเรื่องการจับสัตว์เรื่องการผสมเทียมหรือบ่มีเวลาเบิ่งการจับสัตว์จับรอบนะครับ แนะนำควายผูเท่านั้นครับจังสิบ่เสียเวลานะครับ เราพันธุกรรมกับบ่ได้ขี่ไล่ครับเบิ้งลำโตเพิ่นลำคิงเพิ่น
เพิ่นหู้พร้อมไหมค่ะ
เอื้อยเบิ้งทางนะครับ
หู้เชื่องๆตัวนี้
โครงสร้างดีสูงใหญ่กระดานเขาหนาเขาใหญ่ เทียบกับตัวคนได้เลยครับใหญ่ นี่ อายุ2 ปีกว่าๆก็จะเริ่มผสมได้แล้วนะครับกล้วยผู
ค่ะ
เอาไปผสมเองยุคอกนะครับ เดินนะครับเพื่อน เดินเลยขึ้น
มามังลามา
ต่อไปแสงครับขึ้น ฝนจะตก ใครครับใครสวยใครเพียงกันดีครับ เผือกขาวยันหางพี่ละครับ
ค่ะ
เกี่ยงไม่ร้อยบ่มีกาเลย
บ่มีกะจักหน่อยเลย
เผือกชุดนี้ก็ใสสะอาดทุกตัว
นี่ค่ะ บ่มีกะมีจุดด่างดำเลยค่ะรับประกันเลยมันเนี่ยพุ่นน่ะ
บ่ต้องย่านนะครับหูเชื่องแน่นอน หูบันเต้า
นี่ล่ะมีผูเผือก เชื่องๆสิล่ะค่ะมันคักเลยนี่ เปิดไว้บ่แพงค่ะ 43,000 พี่น้องเอ้ยมาเอาโลดนี่
สวยงาม
ขาบางใหญ่ซะล่ะ
บ่ชัดเจนจังทักเข้ามาขอรูปถ่ายไว้เบิดแล้วครับบ่ได้แต่งใดๆนะครับใหญ่จังซี่ล่ะใหญ่ทั้งในกล้องคือในกล้องนี่แหละครับ
ใหญ่กว่าซ้ำเพิ่นเลย
ครับตัวต่อไปเลย
ข้าง
ครับเอ้ยตัวที่7
ค่ะตัวที่7นี่เป็นแม่สาวค่ะเป็นแม่สาวลูกสาวเบิ้มพันล้านค่ะความสูงเพิ่น130ค่ะตัวนี้ เปิดไว้ 29,000 ค่ะ
29,000
ค่ะ
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
แม่นค่ะ
จักเดือนเราเอ้ยเนี่ย
ตัวนี้ได้ปีหน่อยๆค่ะตัวนี้
ปีกว่านี่ครับ
ค่ะปีหน่อยๆเลยค่ะ
29,000ได้กล้วยสาวนะครับ
ค่ะ
เดินเลยครับเพื่อน
29,000ค่ะ
<coughs> ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ สัวหอด รอบผสมเพิ่นพอได้อายุก็สิใหญ่ไปหนาอยู่หรอกครับ
ค่ะแม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นก็หัวแต่ได้ปีกว่าค่ะ
แม่นครับผู้หางสวยยาวอีกคืบเดียวถึงพื้น เงาหางฟ้ามือหนึ่ง หูดี
หูเชื่องคักค่ะนี่ มาพี่ลูก
หูปันเต้านี่หูทุกโต
เว้ยมีแต่ตัวหูค่ะรับประกันนิสัยเลยค่ะ
เว้งครับ
อยู่นี่
หน้าตาปันควายผูกับบานเปิดกว้างท้งเขาดีอัตลักษณ์เด่นเลยครับ
แม่นค่ะนี่
มันควายน้อยควายสาวอยู่ เลี้ยงซัวสิได้2 ปีกว่า3 ปีไหมครับซัวเขียวสีร่วงซัวสี
ป้าถูกพูดอะ พูดอะ
2 ปี5 เดือนจังสี่จังผสมกันเลยครับนี่
นี่ราคาต่อรองได้เลยค่ะ29,000ราคาต่อรองได้
สวยงามครับ
มีราคาพิเศษราคายกราคาเหมา ค่ะมีแบบพิเศษให้ค่ะ
โทรเข้ามาคุยกันเนาะ
ค่ะโทรเข้ามาคุยได้เลยค่ะมักตัวใดต่อรองได้
ได้เลยครับอยากบวกตื้มกับตัวนั่นตัวนี้ได้เบิดนะครับ
ได้เบิดค่ะมันมีหลายไส้ไหมค่ะ
ลูกแพ็คคู
มีหลายไส้หลายตัวค่ะอยู่นี่
นะครับเอ้ยตัวต่อไปเลยครับเอ้ยแม่ท้อง
ค่ะแม่ท้องใกล้จะออกค่ะตัวนี้ ท้องก็พอพันเผือกค่ะเจ้าขุมทรัพย์ค่ะตัวนี้ ท้องจะคลอดสิ้นเดือนนี่แหละค่ะตัวนี้
สูงเท่าไหร่ครับนี่
ค่ะ ฮะ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง145ค่ะตัวนี้
ท้องกำหนดคลอดสิ้นเดือนกับเจ้าขุมทรัพย์
ค่ะค่ะแม่นค่ะ
แบ่งเท่าไหร่ครับ
แบ่งไว้49,000ค่ะ
49,000ครับท้อง
ค่ะท้อง
รอคลอดสิ้นเดือนนี่แหละครับ
ค่ะ ท้องรอคลอดค่ะ
เอาเลยเดินโชว์เลย
มีกำหนดคลอดอยู่ค่ะตัวนี้
มีเอกสารเนาะเลยเนาะ
ค่ะค่ะตัวนี้
นี่ครับอ่าง
เพิ่นลงเบิดละค่ะพูนะ
ยาว ท้องเริ่มลงแล้วครับเกียร์ไทยลั่นแล้ว
ค่ะ
จิ้มบวมแล้วครับ
เอาไปรุ่นลูกเด้อค่ะ
กันคอกล้อเลยครับ พูดนะนมกับไข่แล้ว
รุ่นตัวผู้หรือตัวแม่
เอาไปรุ่นเรา
ค่ะ
เดินเลยครับ
49,000ค่ะ
49,000เดินโชว์เลยครับ
ค่ะ
เขามีอีกบ่เอ้ย
เป็นแม่สาวค่ะ
เขามีอีกบ่นี่แม่สาวเจ้
บ่ค่ะเป็นสาวน้อยบัดเทนี้
สาวน้อย
ราคาหลักพัน
เดี๋ยวเขามี พอดีคุณแม่โทรหาผมเมื่อเช้านี้ว่าขอควายน้อยราคา10,000บวกลบ
ค่ะ ค่ะ
จัก2 หรือ 3 ตัวประสัน
ค่ะมีอยู่ค่ะ
ขอพันธุกรรมลูกเบิ่มลูกสร้างประมาณนี้นะครับเพิ่นมัก ตอนนี้เพิ่นก็เลี้ยงอยู่คอกหลายตัวอยากเลี้ยงเป็น10ประสันเดี๋ยวจานให้ครับมา3เลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ หรือแม่ผู้ใดอยากแม่ท้องกลับไปแบบนี้แรงแม่สาวหน่อยล้อต่อไปเลยครับ นะครับเอ้ยตัวต่อไปเลย ครับเอ้ยชุดสุดท้ายไซมินิ
ค่ะชุดสุดท้ายนี่ชุดนิมิค่ะ ตัวนี้เป็นลูกสาวเก่าเจริญเด้อค่ะตัวนี้ ค่ะเปิดไว้15,900ค่ะตัวนี้
15,900 บาท
ค่ะความสูงมันกะ
ลูกสาว
เมตรกว่าค่ะเกือบ120ค่ะ118นี่นะคะ อีกสองตัวนี้หัน เป็นลูกสาวสร้างอุดรค่ะกับตัวหนึ่งหันเป็นผสมตัวจริงค่ะตัวนั้น
ลูกช้างอุดร นี่
ค่ะตัวละ7,500ค่ะ
ตัวละ7,500
ค่ะ
14,000กับ15,000เป็น25,000ยกได้เลยครับ
ค่ะ ยกได้
<laughs> ยกครับ 25,000 เอ้ยแล้วว่า ผู้ใดสิยกครับ
<laughs> มันแมนไม่บ่ละเฮ้อ
ชุดมินิชุดมินินะครับ
ชุดนิมิชุดนิมิ
ได้ตัวเมียทั้งเบิดเลย 15,000 กับ 15,000 กับ 15,000
ค่ะ
นับ 15,000 กับ 15,000 ตัวเมียทั้งหมดนะสายขุนสายเลี้ยงล้ออายุนะครับ ตัวซ้ำนี่บ่ฮอดหมื่นมันกะ
มันได้แต่อันค่าน้ำมันเด้จ้าหิฟ้าวซื้อเด้อค่ะเด้อนี่
นี่
นี่ ตัวละ7,500เนี่ย ราคาพิเศษนี่ราคาย่อมเย่าให้นี่ค่ะ
หรือยกคู่หน่อยกะมีราคาก็ยังโทรมาต่ออีกเทียนึงนะครับ
ค่ะ เบิ่งแน่ผุ่นยืนเฮ็ดหน้าส้นหลอนอยู่นี่
ยกคู่หน่อย เอาเอ้ยเดินโชว์บ้างเนี่ย
เอาเดินโซ่ก็ได้ตัวเบิ่งแน่ผุ่น
หู้ดีแต่
พูดอะ
นี่ครับ
จะเบิ่ง
เดินเลยครับ เดินเลยสลอนอยู่ไหมครับ
<laughs> เออ
ควายน้อยครับควายน้อยผู้ใดเลี้ยงล้ออายุนี่ให้มันใหญ่
คือปลาลูกคอกแค่นอกบัดเทนี้
ส่วนใหญ่ซ้ำซุ่มข้างหลังเนี่ยยังเลี้ยงไป16 17 18 เดือนกะสิบ่เป็นคาไม่เยอะบ่ครับ
ค่ะ
นี่เลี้ยงเล่นๆไปครับ ผู้ใดมีพื้นที่มีหญ้าหลาย นี่ครับ
ผู้ใดสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะเด้อ
นี่ครับ
ผู้ใดเพิ่นต้น
นี่ครับ ดึงมาอีกหน่อยนึง
เออ
พอครับเอ้ยยืนหันแล้วครับ นี่ครับ สามตัว30,000เท่าไหร่30,000 30,900ติ
ค่ะ แมนค่ะแมน
นี่แหละครับ30,000นี่แหละครับ 15,900 กับ
ค่ะ
ตัวละ7,500 900แต่จังโทรเขามาต่ออีกเทียหนึ่งครับตากล้องกับต่อไปถ่ายแล้วล่ะยังต่อตืมเอาอีกครับ
ค่ะ
เอาเลยครับฝากเบอร์โทรสถานที่ตั้งเขาหน่อยครับ
0653191570ค่ะ ทักไลน์เข้ามาเบอร์นี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ผู้ใดสนใจตัวใดก็ทักไลน์เข้ามาเบอร์นี้ค่ะนงลัก ภักดีฟาร์มค่ะ บ้านหนองกรุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ควายไม่มีตำหนินะครับรับประกันไหนบ่ได้ป่วยบ่ได้
ค่ะ
มีตำหนิอย่างเราเห็นเปิดราคาบ่แพงก็คือเขาเปิด
ค่ะ
เอาบ่หลายเขาเปิดแบ่งพ่อแม่พี่น้องไปนะครับเพราะแบ่งกันไปเลี้ยงครับใหญ่ขึ้นเป็นคาไม้นะครับควายมันนี่น้อยๆ
ค่ะ แม่นค่ะ
หลายคนโทรหาผมกับว่ามันบ่มีผู้ไทยเลยล่ะบอกตรง เพิ่นอยากอายจับซะเลยบ่ผมว่าผู้ซื้อเพิ่นมีเงินเพิ่นบ่มีเวลาไปตลาดบ่มีเวลาไปหาเบิ่งเองนะครับ เขาจับมาโหลดครับหามาใส่เงินเพิ่นโหลดสิถือสิแพงเดี๋ยวเพิ่นเป็นคนเรียกเองครับ
ค่ะ
เพิ่นซื้อไปแล้วนะครับซื้อแบบนี้แหละครับไป10 กว่าโตแล้ว มื้อนี้เพิ่นโทรมาอีกว่าเพิ่นสิเอานี่ครับ เบิ่งเอาเลยครับนี่
นี่หูหูเชียงเชียงเลยค่ะนี่
ไม่มีตำหนินะครับ
ค่ะ
ครับผมฝากไว้น้องเอาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณเลยน้องหลังครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ